มีลูกสาวอยู่หนึ่งคนทิ้งยายค่ะ ทุกวันนี้ได้เบี้ยคนชรา กินข้าวไปวันๆบางมื้อก็ไม่มีกินนะคะ มีชาวบ้านแจ้งไปที่คุณกันจอมพลังเข้าช่วยเหลือค่ะ เห็นบอกว่าบางครั้งลูกสาวติดต่อมาขอตังยายด้วยนะ เดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อย เนี่ยค่ะ คุณกันกับทีมงานไปพร้อมกับพม.ลงพื้นที่นะคะ อยู่ตึกร้างย่านท่าน้ำคลองสานกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
คุณยาย
มีคนส่งเรื่องราวผ่าน Facebook คุณกันเนี่ยแหละค่ะ ยายแกอายุ 75 ถูกลูกสาวเอามาทิ้ง สภาพที่อยู่ก็เรียกว่าบ้านไม่ได้หรอกค่ะ ใช้เศษถุงกระสอบทรายมาบังแดดกันฝนแบบนี้ แล้วก็นอนพื้นปูนข้าวของก็กองรวมกัน เสื้อผ้าที่เห็นอยู่เป็นมือสองนะคะที่คุณยายแกเอามาพับขายตัวละ 5 บาทบ้าง
ขนาดใหญ่เลยเพราะว่า คุณยายเนี่ย บางคนอ่ะอย่างคุณป้าเมื่อสักครู่นี้คุณป้านานั่นแหละที่
10 บาทบ้าง หาเงินซื้อข้าวประทังชีวิต
น้องสาวของคุณป้าเห็นว่าป้าเปิดนู่นเปิดนี่ออกคือยุงเนี่ยมันแตกคือขึ้นมาเลยนะคุณผู้ชมสุขภาพต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
ได้เบี้ยคนชราเดือนละ 700 เอาไม่อยู่หรอกค่ะต่อเดือนนะคะ 700 บาทเอง มีโรครุมเร้าด้วยนะคะลูกสาวที่ปล่อยทิ้งยังมาเที่ยวขอเงินแบบ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมด้านหน้าตรงนี้ ที่เราเห็นเป็น
อ๋อแล้วเข้าห้องน้ำนะจ๊ะ
เที่ยวไร้เที่ยวคือ แต่ไม่ได้มาดูแลมาขอตังค์ครั้งละ 100 200อะไรแบบนี้
ตรงนู้น แล้วลูกสาวอยู่ไหนจ๊ะ
จะมาตอนที่เบี้ยสูงอายุออกเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อไปไหนอะจ๊ะ
อืม
แถมตอนรัฐบาลแจกเงินหมื่นลูกสาวก็เอาเงินไป แบ่งไว้ให้แม่แค่ 300 บาท
อ๋อแล้วเขามาเยี่ยมบ้างไหม
ไม่มาเลยค่ะ
น่าเห็นใจ
มา
น่าเห็นใจค่ะ
หนเดียวแล้วก็ไม่มาเลย
แล้วคุณยายมีลูกชายอีกคนสติไม่ดีด้วยนะคะ
มาเดือนละหน วันที่เขามาเขาพูด
พูดจาก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง เห็นบอกว่าอาศัยโป๊ะเรือหลับนอน ลูกชายก็รับจ้างชาวบ้านแถวนั้นเก็บขยะไปทิ้งเก็บไปขายบ้างได้เงินครั้งละ100 ถึง 200 บาท ทีมงานประสานไปยังกระทรวงพม.แล้วนะคะ ให้เข้าช่วยเหลือยายพาไปที่ศูนย์พัฒนาการจัดการสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุบ้านบางแค ให้ทดลองพักร่วมกับคนอื่น1 เดือนก่อน เดี๋ยวค่อยพิจารณารับเข้าอย่างเป็นทางการ ถ้าคุณยายยอมนะคะ แต่ถ้าหากว่าอยากจะไปหาลูกสาวก็มาเซ็นเอกสารด้วย นั่นแหละค่ะ ยายยังอยากอยู่กับลูกมั้งนะ
อืม นะโอ้โหมันมีหลายเคสนะเมื่อวานนี้คุณกันก็ไปช่วยอีกเคสหนึ่งเนี่ยเป็นคนเร่ร่อนเหมือนกันเป็นผู้หญิงแล้วไป อยู่ใต้คลองขยะ ตรงแถวๆบริเวณใต้ทางด่วนนะ
อ๋อแล้วเข้าห้องน้ำนะจ๊ะ
ค่ะ
น้ำไม่ได้อาบเป็นเดือนๆ
ตรงนู้น แล้ว
ค่ะ
แล้วก็แบบกินอาหารแบบ
ลูกสาวอยู่ไหนจ๊ะ
ลูกสาวไม่อยู่นี่ค่ะ
เน่าๆเสียๆแล้วอะแมลงวันตอมไปหมดเลยอะ
อ๋อไปไหนอะจ๊ะ
เนี่ยคนเร่ร่อนเยอะเหมือนกันนะช่วงเนี้ย
อยู่วัดสิงห์ค่ะ
ค่ะ
อืม